ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ได้ดิเอากินมะม่วงอีกอะโถเอ้ยมา เรามาดูหน้าผมกันนะครับ ผมนี่มาดูคาง เรามาดูวิวัฒนาการของแผลเป็นกัน ซึ่งซึ่งไม่หายนะผมต้องบอกก่อนว่าแผลเป็นคางแตกของผมเนี่ยมันไม่ได้เย็บ แล้วผมก็ปล่อยมันแบบว่า ปล่อยมันเป็นไปตามยถากรรมอะนะ มันเลยเป็นคีลอยด์ปูดๆนะครับผม
เอาบีบให้มันผิวมันชนกันวะให้มันสมานกันเอง
เออคือคือตอนนั้นมันแบบแปะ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 ทั้งวัน
เออ
มาดูวันนี้ร้อนมากวันวันนี้ร้อนจริงๆนะผมจะบอกให้ว่าผมแค่แบบเดินเดินเดินมาสตูดิโอนะคือแบบเหงื่อแตกทั้งตัวเลย แต่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็ร้อนก็อดทนกัน
เขาบอกว่าปีนี้ร้อนกว่าปีที่แล้ว
ร้อนขึ้นทุกปีอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติที่ว่าเราเราได้เจอกันแบบทุก
อืม
ๆ ปีนะมันมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นครับ สิ่งที่ตอนนี้ผมพยายามก็คือว่าผมพยายามกินน้อยลง ผมพยายามกินน้อยลงมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้ง
ชอบ
원 래
เออ
고 자기도 지금 덜 먹게 하고 있 다 고 한 시간 동
ก็ยังดีถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
เริ่มต้นที่ดีแต่ส่วนใหญ่มันจะจบด้วย
안. 네, 덜 먹고 있다고 한 시간 동 안.
แต่เลิกนะเยลลี่อ่ะเลิกนะ
เออ
네, 한 시간만 했대요.
ชั่วโมงนึง
นี้เลย
ชั่วโมงนึงนะคือ
เพื่อนๆกดดูตะกร้าได้เลยนะคะ
คือคือเราต้องบอกก่อนว่าก่อนก่อนกามินมาเนี่ยสิ่งที่กามินพูดตลอดเลยนะครับคือกามินพูดว่าเขามาไทยเนี่ยเขาเขาเขาแบบว่ามันมันต้องละเอียดอ่อนพูดนะว่าเดี๋ยวมันโดนบล็อกนี้พูดไม่ได้
แล้วก็อย่าลืมไปโพสต์ใน TikTok นะ
คือเขาเหมือนว่าเขาจะจะทำให้หุ่นดีขึ้น เราห้ามพูดว่าลดไอ้นั่นไง
อืมอืมอืม
ในเนี้ยก็คือเราถ้าเพื่อนๆอยู่ในช่วงแรกๆที่เพื่อนๆเห็นนะตอนเขาจะมาไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะทำให้ให้หุ่นดีขึ้น แล้วก็แบบว่าเหมือนกินน้อยลงอะไรเงี้ยจำได้เพื่อนๆ
그러니까 태국 오기 전에 가미님이 라이브 중에서 어,
หุ่นดีขึ้นก็เสี่ยงอยู่นะ
몸 에 더 좋게 만 들 고 오 겠 다 그렇게
แต่พอถึงเวลาจริงนะครับ
예.
예, 말씀했는데 진짜로 오니까
กินทั้งวัน
하루 종일 먹고 있더라고
คือ
<laughs> Good, good เก่งมาก I like.
ไอ้ไรอะไรอ่ะ
Yes, 저는 잘 먹는 사람이 이상형이에요.
เอ่อมีสเปคเป็นคนกินเก่งค่ะ
근 데 진짜 이거 거짓말이 아니라 제가 마,
คือ
마른 사람을 좋아하지 않고 찰리를 그래도 좋아하는 건 찰리가 어, 뼈대가 있기 때문에 좋아하지만 잘 복스럽게 많이 잘 먹는 저처럼 먹는 게 잘 맞아야 저는 잘 만나는데 먹는 게 잘 맞아서 진짜 다행이에요.
อืม
เขาบอกว่าโชคดีมากๆนะคะที่พี่แน็กก็กินเก่งเป็นเพื่อนเขาได้กินได้เหมือนกันเพราะว่าเขาชอบพี่แน็กที่แบบหุ่นแบบไม่ได้เพาะไม่ได้
โอ้โห ผมผมก็ชอบ
มากเพรียวมากอะไรแบบนี้ค่ะ
왠 왠지 모르겠는데 잘 먹으면 호감도가 뭔가 올라간다고 해야 되나?
แล้วก็รู้สึกว่าถ้ากินเก่งก็ยิ่งรู้สึกว่าความความชอบระดับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
근데 진짜 잘 먹어 요.
อีกสิบกิโลค่ะ
แล้วก็พี่แน็กกินเก่งจริงๆค่ะ
อีกสักสิบกิโลน้องแน็กจัดไป
คือผมจะบอกให้ว่าคือคือก่อนก่อนเขามาเนี่ยผมว่าโคตรฟิตหุ่นเลยนะ คือผมเนี่ยซิกแพคนี่โป๊ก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 เลยนะ แล้วคือแบบ
그러니까 가미님 오기 전에 자기
แปดลูกอะพี่คิดดูดิว่าผมอะแบบ
엄 청 몸에 좋다 고
I love.
คุม คุมอย่างดีแบบว่ากินออกกำลังกายอย่างโหดเลยพอเขามาปุ๊บแต่ผมมารู้รู้อยู่แล้วผมรู้ทุกอย่างแล้วผมพูดอยู่แล้วว่าคือไม่รอด
그러니까 식단 조 절도 엄 청나 게 했었는데
คือคือคือกินแบบไอ้วันวันแรกที่ว่าเขามามามาไทยแล้วเราพาไปกินข้าวเนาะฟังเนาะที่ว่าไปกินร้านที่ว่าเขาเล่นมุกยื่นแตงโมให้ผมอะผมยังไปสังเกตดูคลิปดิหน้าผมยังตอบแล้วก็ตัว
อืม อืม
첫날에 오셨을 때
เพรียว อยู่เลยวันนั้นยังแทบไม่แตะข้าว
찰리도 아 직
จริง
นะพยายามที่จะไม่แตะข้าวอยู่
얼 굴을
จริง
แต่สักแป๊บนึงเอาของมันเหลือบนโต๊ะเรียบร้อย
그 아직 날씬했대요. 근데 지금 은 점점 살이 오르 고
I know. I know before you very slim, but now you 근데 어 don't worry, your face very small.
อืม แต่ว่าอีกแป๊บนึงก็ไม่แล้วแหละผมว่าอีกแป๊บนึงก็ไม่ small แล้วแหละคือคือต้องบอกก่อนว่าคือคือ
อุดมสมบูรณ์
ในการทำงานที่เนี่ยคือ
이 따가 더 커진대요.
สมมุติว่าสมมุติว่าเรากินมีความสุขอยู่แล้วใครกินก็มีความสุขอยู่แล้วใครได้กินนี่คือเป็นโชคดีแห่งชีวิตการการมีชีวิตอยู่เลยแต่ว่าคือพอทำงานจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องการมีซิก six pack เนี่ยมันยังไงก็ดูดูดีกว่า
어차 피 일할 때 는 또 몸매
ไม่ได้ดูดีกว่าหรอกมันก็คือคือดูแบบ ทำงานแล้วมันมันดีกว่าหน่อยอะไรเงี้ย
말라야 돼가 지 고 근데 먹는 거는 어,
เออ ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงว่าใครไม่มีซิผงซิแพคไม่ดีแต่
누 구 누구든
맞 아 요, 맞아요.
เราพูด เราพูดกันตามความจริงอะนะ
현실에서 는 어차피 빼야
เออ
ตะกร้าหนึ่งเติมแล้วนะคะ
된다고.
음, 맞아요.
ตะกร้าหนึ่งเติมแล้วนะคะเพื่อน
สั่งแล้ว อันแน็กพามเยอะไปโอเคมาสั่งมามามา
น้องในขายของเร็ว
ขายของ
ตัวนี้สำหรับผมกัดสีนะคะ ใครใช้ใครทำสีผมผมกัดสีตัวนี้ให้ใช้นะคะ
ไอ้ผม
มันจะลด fade
Conditioner, shampoo.
ลด fade สีเหลืองด้วยนะคะสำหรับผมที่กัดสีแล้วสีมันจะเหลืองนะคะ
Yes.
ใช้ตัวนี้ดีมาก
อืม
Very you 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 you
คือคืออ่ะ
you need.
ใช่
ใช่ยูนิต
คือคือไม่ต้องผมคืออันเนี้ยอ่ะขอขอยืนยันอีกทีใครเคยใช้นะลองบอกเลยว่าว่าดีไม่ดีเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ว่าคือตัวนี้ข้อดีก็คือน่าจะช่วยในหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องสีใช่ไหมไม่ให้สีมัน
ลดสีเหลืองไม่ให้เหลืองลดเม็ดสี
มันแบบว่าปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปย้อมผมปุ๊บแล้วเราสระด้วยแชมพูที่ว่าไม่ได้บำรุงหรือว่าแบบคงช่วยคงสภาพผมอ่ะมันจะเปลี่ยนสีไวมาก
ใช่
ซึ่งตอนหลังเนี่ยผมผม
You know
I know I know yeah
hair serum.
<laughs> โอ
เฮ้ย
ๆข้วดสวยมากพี่แน็กควรใช้ตอนเนี้ย
ย ตอนเนี้ยเออ
สภาพผมไม่ ไหวแล้วอะ
Hair serum very สวย
จริงๆนี่นี่นี่
I love hair serum.
นี่นี่
Every day, every day, every day, every
hair
เปิดแล้วเปิดแล้ว
day.
serum
I, I can, I can use.
น้องๆ hair serum ร้อยเก้าสิบกว่าบาท
อุ้ย
ผมผมบอกก่อนบอกก่อนว่า
มีจำกัดนะคะ เฉพาะในไลฟ์นะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูก่อน
Everyone change.
มีสองสูตรนะ
อ่ะถ้าถ้ายี่ห้อนี้ผมผมจะบอกให้ว่า hair serum ที่ขวดขวดขนาดนี้แล้วเป็นของที่แบบใช้งานได้ดีอ่ะถ้าร้อยเท่าไหร่นะ
오.
สามร้อยเก้าสิบเก้าลดเหลือร้อยเก้าเก้า
ร้อยร้อยเก้าสิบบาทนี่คือโคตรถูกเลยนะ
ถูกมาก
และคือใช้แบบ
อุ้ยหอมมาก
ได้เลยอ่ะซื้อซื้ออันนี้คือ
엄 마.
พี่เบลปักตะกร้าให้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดนะ ไปกดสั่งของก่อน
เวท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 
ไปกดสั่งของ
เฮ้ยหอมหอมจริงหอมหอมหอมอันนี้หอมเลยอ่ะ ใช้คำอะไรไม่ได้ นอกจากใช้คำว่าโคตรถูก ใครที่คือกำลังหา hair serum อยู่ อันนี้คือคุ้มค่าแน่นอน
จะบอกว่าเขามีสามสูตร
ปกติ ใช
สูตร่สีม่วงเนี่ยคือล็อกสีผมจำไว้เลยว่าสีม่วงคือล็อก
อ่า
อ่าอ่า
สีผมเกี่ยวกับสีผม
โอ
สีชมพูคือ
้
จะป้องกันผมจากความร้อนนะคะ
สวย
อ่า ก็คือช่วยปกป้อง
อ่า
ใครที่ชอบหนีบ
กู้กู้ผมนั่นแหละ
แล้วสีแดงล่ะ
ผมดัดผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช
그리 고
่
สี
양,
สีแดงคือ
แดงจะช่วยให้ผมอยู่ทรงเรียบค่ะ
아, 양이 많다. 아, หนึ่งร้อยมิลลิกรัม
จัดทรงอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ใคร
เยอะ
้
Big big size
มากนะ
ใครอย่ามองผมตลกนะการการที่ว่าคุณคุณทาอะไรบนผมแล้วใช้วิธีการดมให้ทันคือแบบ
หนึ่งร้อยมิลลิกรัม
มันทันจริงๆนะเพื่อน
แล้ว น้องๆขวดเขาเป็นขวดแก้วแบบเป็นขวด
สวย
พี่แป๊บ
แก้ว
มาก
นึงแป๊บนึง
สวย
มันทันจริง ใครลองยืนยันดูไอ้วิธีที่ผมใช้อะสมมติเวลาผมอยากดมไอ้สีอะไรที่มันอยู่บนหัวผมอะแล้วผมขี้เกียจใจผมมันทาไปแล้วผมใช้ มันทันจริงๆนะเพื่อน
อันหนึ่ง
เฮ้ยมันทันมันทัน มันทันจริงเมื่อล่ะลองดูดิมันทันเมื่อล่ะ
ตอนเนี้ยคอเคล็ด ทีมงานทีมงานคือ
ทีมงานทำตามจนคอเคล็ด
มอง คอเคล็ดไปแล้วตอนนี้ฟ้าแบบ
เออ
อืม
มันทันมันทันจริงทันทันทันอืม
헤어세럼 와
เฮ้ยดีนะพี่ผมไลฟ์ไลฟ์สดแบบสภาพแบบ แบบผมอะ
อืม
แบบสภาพแบบ
ตรี
ไม่ต้องเซ็ตผมไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวใช้วิธ
หนึ่งร้อียห้าสิบเก้าบาท
ฮะ อู้ทำไมถูก
โอ้ my god
ร้อยเก้าเก้านะ แต่ว่าถ้าใครมี
วาเซลิน
ไม่แล้วแต่
คูปองพิเศษ จะ ได้ราคา
I love
ของอ้อมได้
ที่ลงถูก
Vaseline ทุกคน
ร้อยห้าเก้า
ลง
สวยนะคะกดติดตามสวยนะคะใจตังด้วย
สีชมพูหอมมาก
อ้อมไม่ค่อยไม่ค่อยได้สั่งใน
Yes come on
หอ
very
TikTok
มมาก
good เข้มข้นเข้มข้นเข้มข้น
อ้อมไม่ค่อยได้ใช้คูปอง
ใช่ไม่ค่อยได้ใช้
เข้มข้น and หอมมาก
ใช่ใช่
very good Vaseline I love
ใช่ละ ใช่ละ
อุ๊ยเอาสูตรไหนดีอะ
I love you Vaseline จริงๆสวยนะคะทุก
ขอใช้ก่อนนะคะเพื่อน
เขาเป็นขวด
คน good good เก่งมากเก่งมาก
แก้วแบบน่าใช้มากเลยนะดูหรูหราแบบใช้ดี
Oh, sorry.
ใครที่ชอบเอ่อหนีบผมม้วนผมอะค่ะแนะนำสีม่วงเลยนะเพราะว่าจะป้องกันผมจากความร้อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะขอขอขอซ้อมก่อน
ตอนนี้ ทีมงาน
ขอซ้อมก่อนซ้อมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกวนผมนะไอ้เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนอย่าเพิ่งขอขอซ้อมก่อนเฮ้ยเงียบก่อนดิเฮ้ยเงียบก่อนคือไม่ไม่ซ้อมจริงจังกูไม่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 เปิดอะไรเลยกูจะสมมุติว่าวันที่ผมแบบตกงานแล้วอะแล้วคือต้องสมมุติว่าผมต้องขายของแล้วคือคือคือบางทีอะต้องขายคนเดียวไงนึกออกไหมพี่ที่แบบเราต้องต้องขายของคนเดียวแล้วแบบฝึกขายของคนเดียวแล้วแบบว่าเราอาจจะแบบว่า
อืม
อาจจะรู้สึกว่าแบบมันเริ่มเหนื่อยล้าหรือแบบเราครึ่งไม่พออะไรเงี้ย
장사꾼으로 바꾸려고 지금 연습해야 돼.
แป๊บนึงขอขายของหน่อยของของของจริงพี่ขอร้องขอร้องขอร้องให้ผมอยู่คนเดียวก่อนแป๊บนึงครับก็ วันนี้ วันนี้วันนี้แน็กก็มีลิปมันมาก็ใครเคยใช้ลองกดเทียกล้าดู มาวันนี้ก็คือ ก็ทุกคนก็ทำงานเหนื่อย
ผมหอบกันทุกคน
เฮ้ยอย่าขำดิพี่ผมขอจริงๆคือผมตั้งใจซ้อมอยู่ รับแบบรับอนาคตสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวผมเลยอ่ะมาแชมพูก็หลายคนก็น่าจะเคยใช้ใช้ดีอยู่แล้ว ตัวนี้คือใช้ดี ใช้ดีอยู่แล้วแหละ คือหลายคนเคยใช้มันอ่ะถ้าผมแบบพูดจริงๆก็คือกลิ่นมันหอมกลิ่นมันหอมแล้วก็คือถ้าตัวครีมนวดหรือตัวทรีทเมนต์ที่เขามีอ่ะมันมันดีนะ แล้วก็คือคือพอเราใช้เสร็จอ่ะ มันก็หอมแหละ แล้วก็ผม เมีย เมียจ๋าแบบพูดถึงว่าคู่ที่แบบว่าทำงานกันมานานไง สมมตินี่คือเราขายของมาสองปีแล้ว เออ มินมิน เอาไปเก็บหน่อยเลย เออมินไอ้ไม่ให้ไม่ให้เอาเก็บหน่อยขายไปแล้วเนี่ยเออตัวไปเก็บข้างหลังมิน
뒤로 놔둬.
เออเหนื่อยไอ้ไอ้อันเนี้ย ยืมแขนหน่อยดิ
팔 또 빌려달래.
ทุกคนช่วยกันกดซื้อเยอะๆนะคะ
ยืมแขนหน่อย
โหยหาความรักความเมตตา
เออ แล้วคือแบบพอพอผ่านไปสองปีทางนี้ก็คือทุกคนแบบเลี่ยนกันหมดแล้วเออทาไปเออเออ เออดีแบงค์ปันลอยเยี่ยม มันเอ้ยไม่ได้ขอต่อมา มากลับมาขายของอันนี้เป็นยาสระผมที่อ้าวอ่าอ่าขายนี่ก่อนก็ได้วะเออ อันนี้อะไรวะกูลืม
เป็น body เอ่อ
โลชั่นอะ body lotion
body lotion
body lotion
바 디 로 션
สีม่วงใช้แล้วเป็นไร
바디 로션
หอม
바디 로 션 바디 로 션
อ่ะ ลองหน่อยแล้วกันอ่ะใคร
เออ
หอมหอมหอมทุกอันเลย
แม่งเอ้ยอ่ะใครเคยใช้บอกหน่อยดิใครเคยใช้บอกหน่อยดีอย่างไร ใครเคยใช้บ้างบอกหน่อย
อันนี้อันนี้ body serum.
อ่ะอ่ะขายอะไรก่อนอ่ะขายนั่นก่อนก็ได้ ผิวนุ่มนวลคือใช้ดีไม่รู้ไม่รู้ผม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 ถ้ายังไม่ได้ใช้เลยผมจะยังไม่ได้บอกแต่ผมบอกว่า โคตรเกลียดเสียง เอาทาเข้าไปหอมหอมหอมบอกก่อนว่าว่าอันนี้เอ้ยผมผมขอบอกไม่รู้จะพูดยังไงว่าของที่เรามาขายมาขายวันเนี้ยที่มาแนะนำให้เพื่อนได้ใช้วันเนี้ยเนื้อครีมมันดีทุกตัวนะเนื้อครีมเนี่ยมันดีทุกตัวแบบ
หอมทุกตัวด้วย
คือคือเนื้อ
ก็วัสลีนเขาอยู่มาหลายสิบปีแล้ว
เนื้อครีมดีทุกตัวแล้วก็คือข้อดีอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วแหละคือหลายคนเคยใช้อ่ะก็คือบอกคือผมบอกเลยว่าทาโกะขนาดนี้แล้วมันยังเป็นนี่คือเนื้อครีมดีทุกตัว
ใช่ ไม่ แล้วสูตรสูตรที่สามที่พี่แน็กใช้อ่ะคือมันไอ้นี่เอ่อช่วยแบบบรรเทาแบบรอยดำเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ใช่
อ่ะ
กระดากกระดำ
แบบว่าแก้หมองหมองคล้ำเออผิวหมองคล้ำ
แล้วก็รอยดำที่มันไม่สม่ำเสมออะค่ะ
ใช่ คือแต่ละสูตรเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าช่วยในแต่ละเรื่องของเขา
เออ
แชมพูใช่ใครที่มีปัญหาผิวเรื่องอะไรก็เลือกตามสูตรของตัวเองได้เลย
เหมือน
ผมรู้สึกตัวผมแม่งชุ่มชื่นว่ะพี่ ไม่ชุ่มได้ไงสิบสี่ขวดแล้วเนี่ย
เราทาให้ครบทุกอันนะ
เซรั่ม
อ่ะอันนี้คุ้มค่า อันนี้อันนี้ขออธิบายก่อน อันนี้คือเซรั่มใส่ใส่หัวหนังกระบาล ก็คือว่าตัวนี้สำหรับสูตรที่ใครที่ย้อมผม
ถูกต้อง ทำสีผมทำสีผม
เอาเป็นว่าราคาวันนี้เท่าไหร่ผมย้ำอีกทีหนึ่ง
แม็กเซรั่มเท่าไหร่คะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้าผมบอกว่าของมียี่ห้อแบบนี้ ถูกมาก ถูกจริงๆถูกเวลาเพื่อนๆผมถามหน่อย
จากสามร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะจากสี่ร้อยอ่ะจากสี่ร้อยเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าพี่เปิ้ลซื้อแล้ว
อะไร โอ้โห
바나나 샀대 요.
ไป F ของมาถึงว่าพี่เปิ้ลเงียบ
พี่เปิ้ลเงียบไปคือไปกดตะกร้านะคะ
ผมก็อยากซื้อเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมดแล้ว
เอาเป็นว่าของวันนี้เราวางทิ้งไว้ที่นี่เยอะๆ เอาไว้ทีมงานเราใช้กันเองด้วย แล้วก็ตัวนี้คือดี
ๆมันจะหายหมดภายในวันนี้แหละ
มันหายหมดวันนี้คือปกติก็หายหมดอ่ะ เออ ออมออมอย่าลืมส่งของกลับมาด้วยด้วยออมออมกูทา เออกูจะมาทาหน้าออม
ยังยัง
คุ้ม คุ้ม วันนี้คุ้มพูดคำเดียวคุ้มขออนุญาตฝึกเป็นพ่อค้าหน่อยนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆกดดูตะกร้าได้เลยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มมาเป็นพ่อคงพ่อค้าแล้ว แล้วก็จะมาสลับสลับ ผมจะพยายามไลฟ์สนุกสนุกทุกวันนะวันวันนี้ผมมีความสุขมากนะ ผมบอกให้ว่าปกติเนี่ยผมผมไม่เคยไลฟ์แล้วแบบว่าเดินผ่านบ้านตัวเองหรือแบบว่าให้เห็นนู่นเห็นนี่นะ วันนี้ขอเป็นคนขี้อวดหนึ่งวันก็คือแบบไม่ได้อวดหรอกคือไลฟ์ไลฟ์เห็นแบบแบบกิจกรรมยามว่างบ้างไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายสองสองนาทีต่อวัน ของผมเนี่ยคือผมจะล็อกล็อกโจทย์ไว้โจทย์หนึ่งนะเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ยคือผมต้องออกกำลังกายให้ได้สองนาทีต่อวัน ซึ่งผมจะบอกให้ว่าโจทย์เนี้ยผมแม่งยังทำไม่ได้เลย ปิ้วอ่ะคือคือผมออกกำลังกายสองนาทีต่อวันนะผมยังทำไม่ได้ คือคือหลายคนเนี่ยอาจจะต้องออกกำลังกายวันหนึ่งเนี่ยสามสิบนาทียี่สิบนาทีอะไรเงี้ย Hey you work out one day how many minutes?
How many? 네? 어, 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 eating, eating, please. One day.
One day
어,
I think no why keep my and hard to try keep my mind and high
어,
God so for hey
응.
much thing hey must e must so smart can so ama เนี่ย hey so smart japa yadima ah gonna ma thing
어, yeah, okay, yeah, 어, 어,
I miss you so I
어.
อันนี้ คือวิธีร้อง
get you are hold no one I miss you say I wanna if you know how do you mean talk here if you see then you mean then you know you have to go
หลบลิขสิทธิ์ใช่ไหม
หลบลิขสิทธิ์ร้อย
เติร์ดเติ
ลอง
เปอร์เซ็นต์
ลอง
ร์ดเติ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 ร์ด
คือถ้าไม่ถึงท่อนนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร
แทบไม่รู้เลย
ปวดหัวมาก
โตเกียวดริฟต์ป่ะ
Baby,
โตเกียวดริฟต์ป่ะ
baby, baby.
กูร้องผิดอะไรอ่ะกูร้อง
ผิดคีย์
วันนี้พี่เปิ้ล เอ็ม วี พี มาก
โอ้ย
เออ
ไม่ได้ผิดอะไรแค่ผิดคีย์
เฮ้ยพี่เปิ้ล มุกพี่เนี่ยต่ำกว่าอายุเยอะมากเลยนะผมจะบอกให้ว่าพี่พี่เปิ้ลนี่เล่นมุกโกงอายุนะคือเล่นมุกวัยรุ่นนะผมจะบอกให้เออได้อยู่พี่เปิ้ลสุดยอดเลยเฮ้ยจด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  ผิดคีย์จดไว้จดไว้ผิดคีย์อย่าไปเล่นที่ไหนนะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ shot feel ได้อยู่เออผิดอะไรผิดคีย์
เออ
แต่เมโลดี้ตรงอยู่นะ ใช่ป่ะ
ก็ถ้าไม่ถ้าไม่ร้องท่อนฮุกก็ไม่รู้เลยว่าเพลงอะไรอ่ะ
เออ
มีตรงคำว่าโตเกียวอ่ะ
เนี่ย
เออ
I can't stay ใครเป็นคนพาตำรวจมา
เดี๋ยวให้ขายของมั้ง
อ่ะให้เขาขายของก่อน
ให้ขายของมั้ง
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
สู้ๆอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นยาสระผมที่สำหรับแบบว่าใครที่
ผมทำสี
ผมทำสีนะครับผมต่อต่อต่อแล้วก็วันนี้เรามียาสระผมสำหรับคนปกติด้วยคือใครก็สระได้หอมอยู่แล้ว
ใช
ข่อยืนยันอีกทีขอขวดสีแดงหน่อยผมใช้ประจำสีแดงพี่ขอหน่อยดิพี่
นี่ค่ะ
เอาใครเอาขวดสีแดงไปวะเนี่ย
ข้างบนข้างบนข้างบน
นี่
ซื้อเยอะๆนะคะ
บังความหล่อหมดเลย ใครเคยใช้สีนี้บ้างทำไมสีนี้ยอดฮิตสุดผมถามหน่อยหรือผมคิดเองเพราะผมใช้แต่สีนี้
มันหอมนะแล้วก็ใช้แล้วผมลดการขาดหลุดร่วง
ที่กามินที่น้องกามินถืออยู่นะคะสองตัวเนี้ยค่ะหนึ่งหนึ่งแล้วก็ได้อีกหนึ่งนะคะสองร้อยกว่าบาทสองร้อยสามสิบเก้าของพี่เปิ้ลได้ แต่คนอื่นอาจจะได้คูปองถูกกว่า
เอากู
สองร้อยสามสิบเก้า
เพื่อนๆเขามีคูปองลด TikTok นะคะไปเก็บมาด้วยนะ
แป๊บแป๊บ กูนั่งลืมแมนเลยจริงๆมันต้องผู้หญิงนั่งนี่หว่าเอออ่ะต่อต่อนั่ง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 
What?
นั่งนั่ง
Why? Very very ถูกมากถูกมาก
เออ
ถูกมาก
มาก
นั่งกู
แล้วคือ
แล้วขวด
นั่งต่อเอง
ได้เยอะ
ละสาม
เออ
ได้เยอะมาก
ร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร
เอาเป็นว่าคืออันเนี้ยหลายคนเคยใช้อยู่แล้วแล้วพอใครใช้ตัวนี้เสร็จผมจะบอกให้ว่าครีมนวดหอมไม่เท่าไหร่ไอ้ทรีทเมนต์น่ะไอ้ทรีทเมนต์เต็ง I don't know why
ไม่แล้วมัน หอมติดทนนาน
คือหอมจริงแล้วพอใช้แล้วผมนุ่มและคือหลังใช้เสร็จแต่ผมจะบอกให้ว่าคือมันกลิ่นมันติดหัวหอมมากอันนี้ดีป่ะ
สรุปมันติดหัวหรือมันติดหัวหอม
ติดผมอะติดหัวมันหอมอะ มันหอมจริงๆอะผมก็พูดจริงๆอะใครใครอ่านลิปหมด ลิปหมด
เติมตะกร้าลิปให้ด้วยนะคะ
อ่าเติมตะกร้าลิปหน่อยค่ะ ลิปขายดีมาก
โว้
ผมบอก
ว้าว
อ่า
โอ้โห
หายไป
หอมมาก
จริง
หอม
ๆเข้มข้น
ไม่แล้วเทเทซาเม่อะคือเวลาที่เขาสระผมไว้คือกลิ่นมันติดทนยาวนานทั้งวันแล้วมันสบายผมมากแล้วมันทำให้ผมแบบชุ่มชื่นมีน้ำหนักขึ้นนะคะเพื่อน
จริงๆผู้หญิงผมหอมคือมีชัยไปกว่าครึ่งนะ
ๆจริงๆคือสระเราสระผมเสร็จแล้วใช่ไหมเราใช้แชมพูไลท์เราใช้ condition แล้วเราก็ใช้
อืม
นี่ค่ะ
เซรั่มนะคะ
hair serum
คนผมฟางสวยมากจริงๆนะฟางสะบัดบ๊อบ
ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้คือแอบใช้มาอุ้ยถ้าโชว์อย่างนี้เขาจะเชื่อไหมนะหวีก่อน
อ๋อทรีทเมนต์ทรีท
Good.
เมนต์อ่า
바세린 very good จริงๆ Trust me. 바세린 good. I'm everyday 바세린 everyday.
ใช้มาแล้วอะเมื่อกี้ hair serum อะ
샀어요?
ทำมาแล้วอะใช้มาแล้วเมื่อกี้หอมมากอืมหอม
아 หอม
หอมจริงๆ นี่ขนาดวันนี้ไม่ได้สระผมนะ เมื่อวานก็ไม่ได้อาบน้ำวันนี้ก็ไม่ได้สระผม
머리 향 나는데 머리 안 감았는데 그래도 향이 좋다.
หอมหอมหอม
ขอดมหน่อย
หอมไหม
จริงๆ
อันไม่ได้สระผม
진짜 안 감았어요.
지금 감은 것 같아요. 감, 감, 감고 나온 샴푸 냄새.
กลิ่นเหมือนเพิ่งสระผมมาใหม่ๆเลย
ลองดม
หอมมากนะคะ
이건 이거는 트리 아 컨디셔너. 컨디셔너. 아니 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 트리트먼트.
อันนี้เป็นทรีทเมนต์สำหรับผลผมทำสีนะคะ จะบอกว่าไอ้ตัวทรีทเมนต์คือเขาเข้มข้นมากนะ เวลาเราทำสีผมใช่ไหมผมมันก็จะแบบว่าแห้งเสียแตกผมแตกปลายอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็กดทรีทเมนต์ไป
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ